กลับบ้านฝนก็ตก คลิปก็คงจะถ่ายไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าฝนตก มันก็มองไม่สวยข้างนอก แต่ได้สำนี้แล้ว แล้วกลับไปฮอดบ้านก็จะไปรีวิวว่าได้อะไรมั่ง นะคะ โอ้โหโหผ้าโอ้ผ้า รถลงบ้านโต๊ะรอ ไปบ้านแล้วค่ะ ทางน้อยๆนี่ ทางไปบ้านป่าชนบทสวีเดน ไปเจอกับพระเอกสเตฟาน บ้านแล้วค่ะ ฝนตกอยู่ค่ะอยู่บ้าน ทางเข้าบ้านก็เป็นทาง น้อยเจียวโลอย่างนี้แหละค่ะ ทางยายเจิ้มเดินออกกำลังกายทุกวันนะคะ เห็นไหมก็มีแต่ธรรมชาติป่า ป่าสนค่ะ ฝั่งนู้นก็ป่าสนเห็ดค่ะ เดี๋ยวยายกอไอ้ยามนั้นก็จะมาทุกคนมาเก็บเห็ดดำฝั่งนี้แหละค่ะ ตอนนี้ก็เก็บเห็ดเหลืองมันปูไปก่อนนะคะ ฝนตกก็บ่ต้องได้รดน้ำผักน้ำดอกไม้ ถึงแล้วค่ะ บ้านป่าชนบทสวีเดน
Snart regnar det kanske.
อืมไปบอกว่าสนดแรงเงาสันฝนที่ตกอยู่ดอกว่าสันเด้ว่า อ๋อก็ต้องทายก่อนนะคะ เพราะว่าสวยอุ้ยฝนตกใส่ แมงภู่ก็ยังมาตอมอยู่นะคะ นี่ค่ะ ของเขาบ้านก็ด้วยค่ะ ดอกไม้ฝนตกใส่ มารีวิวของที่ซื้อมาให้ทุกคนดูค่ะ อันนี้ก็มันฝรั่ง อันนี้มันฝรั่งที่เขาล้างแล้วนะคะ มันเป็นยังไงเนี่ย มันอยู่ข้างในโอ้เห็นอยู่นี่ อันนี้เขาล้างแล้ว อันนี้เป็นหัวยาวๆค่ะ อันนี้ยังไม่ล้างค่ะ คนละพัน อันนี้ก็แตงค่ะ แตงสองลูกยี่สิบโคน มะนาวสี่ลูกยี่สิบโคน อันนั้นก็น้ำยาย้อมผมยายเจิ้มจะมาซื้อมาย้อมผมมันหลักผมมันงอก นั่นก็สบู่ค่ะ ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก อันนั้นก็ I Make Up Remove two in one นั่นก็คือน้ำยาเช็ดทำความสะอาดค่ะ อันนี้ก็ถุงเท้าพระเอกแล้วก็ กางเกงบ็อกเซอร์พระเอกค่ะ อันนี้ก็ป๊อปคอร์นค่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเนื้อหมูปั่นค่ะ เพราะยายเจี้ยมไม่กินเนื้อวัวยายเจี้ยมก็ซื้อแต่หมู บอกให้พระเอกซื้อเนื้อวัว แกก็ไม่ซื้อเรื่องของแก ว่ายายเจี้ยมกินอะไรแกก็กินอันนั้นตามก็กินไปนำกันนี่แหละค่ะ อันนี้ราคาแนวได้ แต่ของใช้เยอะแยะของพระเอกยายเจี้ยมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดูแค่นี้กับพ่อค่ะ เบิ่งแอปเปิลค่ะทุกคน ไม่รู้จะสมบูรณ์ไหมนะ ค่ะ ลูกแอปเปิล นั่นดอกไม้มุมนั้นค่ะ ก็แห้งแล้วล่ะ เราจะได้เก็บไป พันธุ์มันเก็บไว้ค่ะ อันนี้ก็ผักชี พาสลี กับหอมฝรั่งค่ะ นั่นล่ะหอมนั่น เพื่อนแก่นเลิก เอาไปใส่กับไอ้ มันฝรั่งบดนะคะ มาตรงนี้ มาตรงนี้ก็ ผัก ยายเจอนั่นล่ะ อันนี้ก็แลดิดก็ เกิดแล้วค่ะ นี่แลดิดมันเกิดง่ายค่ะทุกคน นั่นก็ผักสลัด ก็เกิดอยู่ค่ะ อันนี้ก็ต้นหอม หอมมันนี่หอมไอ้หยังก็หอมอันใด หอมสวีเดนค่ะ หอมสวีเดน มันก็สิเอาไว้จั่งซี้ล่ะ นี่มันเหี่ยวอยู่นี่ก่อนค่อยเก็บค่ะ โอ้ดอกไม้สีชมพู ดอกไม้ยายเจอมัก เอาอันนี้ก็ ดอกไม้คือเก่าล่ะค่ะ กับผักอีตูค่ะ เห็นบ่งามบ่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็สีแดงยิ่งงามค่ะ มาค่ะว่าเบิ่งหม้องนี้ มองสาๆจังหน่อยก่อน คนสิไล่หูไล่ตา นี่ก็ผักสลัดค่ะ นี่ก็ดอกไม้สีชมพูสีสวยๆนี่ล่ะ มันก็สิแห้งแล้วเห็นบ่อันไหนมันแห้งแล้วก็เก็บทำเอาไว้ทำพันธุ์ปีหน้าค่ะ จะได้มีสวยๆเยอะๆสองแถวแล้วยายเจิมสิปลูก สองแถวหม่องนี้เลยค่ะปีหน้านี่ มาฝั่งนี้อะไรมาฝั่งนี้ก็ถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตาก็ มีหนวดแล้วเดี๋ยวจะไปตัดไม้มาสักข้างค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็มีแดดคือเก่า คลิปนี้ก็ที่ไอ เอาร่วมกันไปกับมื้อวานเนี่ยที่กลับมาจากกันหาหมอล่ะค่ะ เพราะว่าถ่ายไอ้สิจะสองสองคลิป สองคลิปพู้นน่ะมันค่อยสิไอ้ ลงได้เพราะว่ามัน ถ้าทำคลิปยาวๆมันลงบ่ได้ซั้นเดะคลิปยายเจิม เฮ็ดคลิปสั้นๆไปสิบกว่านาทีถั่วลันเตาเห็นบ่คะทุกคน เห็นไหม อืม หวานกรอบอร่อย อืม เดี๋ยวเก็บไปฝากยายอีกค่ะทุกคนหลาย อืม เต็มเลยค่ะ นี่ก็ถั่วพุ่มถั่วพุ่มก็เป็นฝักแล้วนะคะทุกคน อืม เห็นบ่เดี๋ยวจะเก็บ ตำถั่วพุ่มตัวเนี่ย นั่นน่ะเห็นไหมล่ะ เป็นแล้วถั่วพุ่ม โอ้ดอกไม้มุมนี้ก็งามคือเก่าเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ พูนสีสันสดสวยเหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะเจิมจะพาไปกินข้าวนึ่งปลาแซลมอนใส่ผัก เห็ดน้ำค่ะ ถ่ายดอกไม้ในบ้านให้ทุกคนเบิ่งน้ำค่ะ คลิปยายเจิม ร่วมกันไปเลยค่ะ คลิปหลังมาหลังจากมาจากไอ้หยังก็มาจากโรงพยาบาล ถ่ายคลิปข้างนอกแล้วมาถ่ายต้นไม้เราก็ไปถ่ายดอกไม้ข้างนอกพาทุกคนกินข้าวแซ่บๆค่ะ กินไก่ย่างนึ่งปลาแซลมอนใส่ผักหลายๆนั่นล่ะเอานี่ค่ะทุกคน ดอกไม้โชคดีโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะคะ โชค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 ค่ะ ดอกดกค่ะ